สวัสดีครับเพื่อนๆผม Sarawut turf care นะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ ผมก็อยู่ที่ โครงการหมู่บ้านโครงการหนึ่งนะครับ ก็ได้มาซื้อ บ้านเดี่ยวที่นี่โครงการนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะ พี เอฟ ผ่านแล้วครับ ตอนนี้บ้านก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ายังไม่ได้ทำการโอนมอบนะครับ ผมก็จะทำการตรวจสภาพโดยรอบเอ่อบ้านก่อนว่าทางโครงการเขาได้ จัดภูมิทัศน์อะไรไว้ เดี๋ยวเพื่อนๆมาตรวจโดยรอบบ้านกับผมด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับจากประตูรั้วเข้าบ้านนะครับ เดินเข้ามา จุดแรกที่เห็นก็คือ มีแปลงหญ้าอยู่นะครับน่าจะเป็นหญ้าหญ้าญี่ปุ่นนะครับ ปลูกทางโครงการก็ได้ปลูก ปลูกจัดสวนไว้ให้เรียบร้อยแล้ว พื้นที่ของหญ้าแปลงนี้ก็น่าจะประมาณห้าสิบตารางเมตรนะครับเฉพาะส่วนของ หน้าบ้านครับ แต่เท่าที่ดูที่ผมสังเกตเห็นนะครับหน้าผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นหนอนกัดนะครับ ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ตั้งสมมติฐานไว้เฉยๆนะครับ ถ้าผมมีผงซักฟอกมา ติดมาด้วยนะครับถ้าเกิดละลายน้ำสาด ก็จะรู้ได้ทันทีนะครับว่าเป็นหนอนหรือเปล่า ถ้ามันมีหนอนจริงมันจะขึ้นมานะครับ สำหรับตัวบ้านนะครับบ้านก็จะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับด้านซ้ายของผมก็ จะเป็นทิศตะวันตก ด้านขวาจุดนู้นก็จะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับ หน้าบ้านผมก็น่าจะโดนแสงแดด แสงแดดตอนเช้านะครับ แดดจะไม่ร้อนจัดมากเท่าไหร่ เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะเอาต้นกระพี้จันทร์ต้นนี้ออกนะครับที่โครงการเขาปลูกไว้ ผมอาจจะย้ายต้นคริสติน่าครับกับ ต้นน่าจะเป็นเศรษฐีเศรษฐีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ย้ายย้ายออกไปจัดสวนใหม่ที่หลังบ้านนะครับ เพราะผมต้องการพื้นที่หญ้าตรงหน้าบ้านให้เป็นพื้นที่หญ้าเต็มแปลง ทีเดียวนะครับมันจะได้ ดูแลง่ายในอนาคตนะครับเพื่อนๆครับ อีกอย่างคือต้นต้นกระพี้จันทร์ต้นนี้นะครับฟอร์มมันก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ คนปลูกก็ปลูกเอียงด้วยนะครับผม ผมก็ว่าผมไม่ชอบนะครับเป็นเหตุผลส่วนตัว เดี๋ยวจะลองคุยกับทางโครงการดูว่า จะทำการย้ายออกได้หรือไม่นะครับ สำหรับมุมข้างบ้านจุดนี้นะครับพื้นที่จะประมาณยี่สิบห้าตารางเมตรนะครับทางโครงการก็ได้ปลูกปลูกหญ้าญี่ปุ่นทิ้งไว้นะครับแล้วก็มีการจัดสวน ทิ้งไว้บางส่วนก็จะมีมุมเหลือตรงจุดนู้นนิดหน่อยนะครับ ผมก็คิดว่าผมจะย้ายต้นคริสติน่าบางส่วนนะครับ ย้ายออกมาปลูกไว้จุดนี้นะครับ หญ้าจุดนี้นะครับมันก็จะมีกำแพงสูงกั้นอยู่นะครับแดด ก็ค่อนข้างที่จะส่องถึงได้ไม่เต็มที่นะครับมันจะโดนกำแพงกั้นอยู่แล้วก็ จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกผมก็ห่วงว่าจุดนี้ไม่แน่ใจว่าอนาคตหญ้าจะเป็นอย่างไรนะครับหญ้าไม่โดนแสง อันนี้ก็ไม่ดีนะครับ อาจจะทำให้การเจริญเติบโตของหญ้ามันมันช้ากว่าปกตินะครับหรือว่าตายไปเลย ต้นคริสติน่าที่ปลูกไว้ข้างบ้านก็เหมือนจะมีหนอนกัดนะครับมีรอยกัดที่ใบนะครับ ไม่รู้ว่าโครงการเขาได้มาฉีดยาพ่นกำจัดไว้หรือเปล่า จุดตรงนี้ก็เป็นหลังบ้านนะครับเพื่อนๆครับด้านซ้ายก็น่าจะเป็น ท่อระบายน้ำนะครับแล้วก็มีบ่อดักไขมันแล้วก็มี บ่อบำบัดนะครับทิ้งไว้อยู่มีการปลูกหญ้า ญี่ปุ่นทิ้งไว้บางส่วนนะครับ จุดนี้หันหน้าไปทางทิศใต้นะครับแล้วก็ มีอาคารของบ้านอีกหลังหนึ่ง สร้างกั้นไว้อยู่นะครับ แดดมันส่องไม่ถึงนะครับตอนนี้สังเกตเห็นหญ้าก็ ก็ หญ้าก็เริ่มโทรมไปนิดๆนะครับ เท่าที่สังเกตหญ้าหลังบ้านนะครับ มันก็ออกสีน้ำตาลนิดๆแต่ผมว่าเป็นอาการหนอนครับจากประสบการณ์ของผมที่ดูแลหญ้ามา ก็ไม่แน่ใจว่าทางโครงการเขารดน้ำให้หรือเปล่าครับ ผมไม่เห็นระบบสปริงเกอร์ที่โครงการ ติดตั้งไว้หลังบ้านนะครับไม่น่าจะมีนะครับ แต่ประเด็นคือ มันไม่โดนแสงด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าจะปลูกหญ้าก็คงไม่เหมาะนะครับพื้นที่จุดนี้ครับเพื่อนๆถ้าจะปลูกก็ อาจจะลองเอาหญ้าพาสพาลัมเข้ามาปลูกนะครับเพราะว่าพาสพาลัมก็น่าจะทนแสงได้ในระดับหนึ่งหรือว่าเป็นหญ้ากลุ่มพวกหญ้ามาเลเซียนะครับ อันนี้จะโตได้ในสภาพร่มเงาได้ดี จุดนี้ก็เป็นด้านด้านข้างของบ้านผมอีกจุดหนึ่งนะครับก็จะไปเชื่อมกับโรงจอดรถหน้าบ้านนะครับ ก็ปลูกหญ้าญี่ปุ่นไว้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ เป็นรอยสีน้ำตาลนี่ผมว่า น่าจะเป็นหนอนนะครับเดี๋ยวขอเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยนะครับ หญ้ามันจะยุบตัวลงนะครับเพื่อนๆแล้วก็เหมือนจะมีรอยกัด รอยกัดจากข้างล่างขึ้นมานะครับ ผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีหนอนกัด น่าจะเป็นพวกอาร์มี่วอร์มครับ พวกหนอนกระทู้ อีกสาเหตุหนึ่งนะครับมันมันปลูกหญ้าติดมุมกำแพงนะครับอาจจะเกี่ยวกับเรื่องแสงได้ด้วยนะครับเพราะว่า ด้านซ้ายด้านซ้ายของผมติดกำแพงฝั่งนี้นะครับมันจะเป็นทิศตะวันตกนะครับ แสงอาจจะส่องไม่ถึงนะครับ หนอนมันจะชอบหลบในสภาพพื้นที่ที่ร่มเงานะครับมันไม่ชอบแดดนะครับเพื่อนๆ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆที่โครงการได้ทำการปลูกหญ้าญี่ปุ่นทิ้งไว้นะครับแต่หญ้ายังสมบูรณ์อยู่นะครับเพราะว่าผมว่าน่าจะเป็นเรื่องแสงนะครับเพราะด้านขวาที่ติดกับรถจุดนี้นะครับเป็นด้านทิศตะวันออกนะครับแสงตอนเช้าจะส่องถึงหญ้าจุดนี้ได้ ได้เต็มที่นะครับส่วนติดกำแพงก็จะเป็นด้านทิศตะวันตกนะครับ หญ้ามันเลยยังเขียวอยู่นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ตรวจรอบบ้านก่อนนะครับเพราะว่ายังเข้าบ้านไม่ได้เพื่อนๆที่มีข้อคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปผมได้เลยนะครับว่าสภาพโดยรอบบ้านเป็นยังไงผมควรจะ ปลูกหญ้าหรือว่าจัดภูมิทัศน์ยังไงก็คอมเมนต์ช่วยผม ได้นะครับเพื่อเป็นแนวทางครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ Sarawut turf care นักดูแลสนามหญ้า